ชื่อเท็ดดี้
อยู่อยู่กับตำรวจเท็ดดี้ที่เป็นผู้หญิงอะครับ
ตำรวจเท็ดดี้อยู่ไหม
เงินห้าแสนที่ฝากตำรวจไว้เป็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช็คให้นะ
คือวันนั้นผมจะพนันแข่งรถกันนะครับเราไม่ได้แข่งครับแล้วผมยังไม่ได้เอาเงินคืนนะ
ใช่ครับ
อ่ะสักครู่ครับสักครู่
ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าผมหาตำรวจกว่าจะสองชั่วโมงแล้วตั้งแต่สองทุ่มอ่ะสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหมูสามชั่วโมงแล้ว
อ่าครับสัก สักครู่ครับ
ไม่ได้ไปไหนไปทำฟาร์มหมูอะไรสักทีเลย
ตำรวจเท็ดดี้ไม่อยู่ครับตอนนี้เขาลาพักร้อนอยู่
ว้ายเงินหมด
เอาเรียบร้อย
ผมติดตามพี่มานานมากครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตำรวจ
พี่เปาอยู่ไหน
รักนะครับพี่ต๊ะ
กลางเหรอ
เออ
โทรหาพี่
ปันเหลืองไม่
พี่พี่
เปาดิพี่เปาอยู่ไหนเนี่ย
เคืองใคร
พี่เอาเงินไปให้พี่สลันยัง
ยังยังเขาอยู่ไหนอะมีเบอร์ปะ
ไม่มีไม่มีพี่ลอง
โพสดิโพสทวิตดิ
ทวิตดูดิ โพสให้ไปนึงเดี๋ยวผมโทรหาพี่เปาก่อนไม่รู้เข้ามา
ใน ในเกมเขาอายุเยอะเหรอพี่ไอชไอชนชื่อสลันอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ชายได้ยินยังครับ
ไม่รู้อะ
อ๋อได้ยินแล้วเฮียอยู่ไหนเนี่ย
พี่สลันมาซ่าน
พี่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับเนี่ย
อาโรงพยาบาลครับพี่ไปเจอกันโรงพยาบาลก็ได้ครับ
อ่าจะระวัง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 
โอเคครับ
คันนี้นั่งหกมันมันนั่งท้ายดิอีกสองคนอ่ะ
ฮัลโหลน้องแท็กซี่ป่ะ
ฮัลโหลครับพี่พี่อยู่ไหนครับ
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลแท็กซี่ป่ะ
ผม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 อยู่โรงพยาบาลแล้วพี่
เออเออเดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอา
แล้วพี่ผมมารับจริงปะเนี่ยผมเอาแท็กซี่มาทั้งสองคันอ่ะ
เออ เอาแท็กซี่มาสองคันเลยเนี่ยเป็นแท็กซี่เหนื่อยไหมน้อง
ใช่ ก็ก็เหมือนพี่แหละครับพี่
เหนื่อยกว่าน้องพี่ท้องมาแล้ว
<laughs> ผมรออยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วพี่
ไหนอะ
ตรงโรงพยาบาลเลยเห็นปะสองคันอ่ะมีมีสีม่วงคัน
เนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยอยู่ข้างๆกูปะ มันมันคันสีอะไรเนี่ย
สีเหลืองคัน สีม่วงนี่ไง
ไหนวะไม่เห็นวะ
เนี่ยเนี่ยข้างหลังพี่เนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อเอาไหนอาหารที่พี่สั่งอะ
อ่าพี่แป๊บนึงนะพี่ผมขอจอดรถก่อนพี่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 ลงรถก่อนครับพี่
เฮ้ยจอดดีๆดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โหวตนะนี่เดี๋ยวไม่โหวตนะนี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เส้นทางนี้พี่ผมผ่านมาก่อน
กระเป๋ากระเป๋าแล้วครับ
อยากได้โหวตป่ะอยากได้โหวตป่ะเนี่ย
อยากได้ครับพี่กระเป๋ากระเป๋าแล้วครับ
แก๊งผมมาหกสิบคนอ่ะหนึ่งสี่สี่ศูนย์
โอ้โห
เอาอันนี้อันนี้เต็กอะเต็กอะ อ่ะแล้วใครเหลือนว่ายิงทำเหี้ยอะไรนะ
กระกระเป๋าเลยครับสเต็กอะ เอา
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
ทั้งหมดสองพัน เจ็ดร้อยครับ
อ่ะถ้าเอาตังค์ถ้าเอาตังค์ถ้าเอาตังค์นี่ไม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 ่โหวตให้นะ
ต้องมันต้องเอาตังค์ครับพี่มันชีวิตต้องขับเคลื่อนด้วยเงินไง
อ่ะ เลขอะไร ร้อยหนึ่งได้ปะ
เลขผม หนึ่งสี่สี่แปดโอ้โหพี่อย่ากดกันเลย
ความจริงแท็กซี่เขาไม่ต้องเอาตังค์นะ
ต้องเอาต้องเอา ไม่ไม่งั้นมันขับเคลื่อนไม่ได้ไงพี่โอ้โหสองร้อยเอง
สอง สองร้อยพอเดี๋ยวค่าโหวตค่าโหวตจะเอาโหวตไหม
โอ้โหพี่พี่แบบพี่พี่ก็แบบกด
หกสิบโหวต
ชอบพี่มาก
ผมเกินอ่ะ
อ่ะแล้วแต่
เลยครับ
ผมก็แบบ
งั้นไม่ต้องเอาโหวตกูจ่ายเต็มแต่ไม่ต้องเอาโหวตนะ
ดูมานานแล้วพี่มาร์คฟันเหล็ก
โอ้โหพี่ก็ใจร้ายกับผมเกินอ่ะ
เดี๋ยวบอกน้องกู เดี๋ยวบอกน้องกูด้วยไม่ต้องโหวตแค่นั้นแหละ
โอ้โหพี่แบบพี่ก็โหดกับผมไปอ่ะแบบผมก็แบบแท็กซี่ตาดำๆเองอ่ะ
ดีครับพี่มาล
ถูกปะล่ะ
ี
ใช่ไหมอ่ะพี่แบบน่าจะเข้าใจความรู้สึกผมอ่ะ
ดีครับดีครับผมชอบพี่มาก เออพี่เข้าใจแต่เองก็เข้าใจพี่ด้วยพี่ไม่มีเงินเองจะอะไรกับพี่นักหนาวะ
อ่ะถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่มีเงินผมก็โอเคก็ได้ถ้าพี่พูดมาตรงๆผมก็โอเคไง
เออนั่นแหละมีแค่สองร้อยแหละรอบหน้าเดี๋ยวพี่ใช้บริการรอบหน้าเรียกมาไหมเนี่ยถ้าไม่มาไม่เอานะหกสิบโหวตป่ะ โหวตวันไหนโหวตวันไหนน้องชายโหวตวันไหน
น่าจะสิ้นเดือนนะพี่
สิ้นเดือนนี้อุ้ยจะถึงแล้วด้วยแค่นั้นแหละจะเอาปะหกสิบโหวตอ่ะ
เอาก็ได้ครับพี่เอาก็ได้ครับ
เดี๋ยวพวกบอกพวกน้องๆในบอนเฮดกับพวกน้องดีจีพวกอะไรมาบอกมาบอก
โอ้โหพี่มีแบบน้องๆในดีจีด้วยเหรอพี่
เยอะแยะ
มีครับ
โอ้ก็เราผ่านมาก่อนแล้วไง
ไอ้บ๊อบอะเป็นน้องเป็นน้องพี่ผมเองอะไอ้บ๊อบอะ
บ๊อบไหนวะพี่
บ๊อบดีจีอะ
ไอ้ไอ้บ๊อบอะนะเรียกมาตบแม่งตอนนี้ยังได้เลยเฮีย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ แท็กซี่เก่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไง
สวัสดีครับ
แล้วก็ตีตีโรงพยาบาลของพี่เปาด้วย
เออมึงอยากได้โบสถ์ป้าแค่นั้นแหละ
พี่เปาเส้นใหญ่ด้วยดิ
ใครอ่ะ
ไม่รู้พี่ผมเรียกมันจะเก็บเงินผมโคตรแพงเลยผมสั่งเนื้อไปสองชิ้น
ไปหน้า
แล้วก็น้ำน้ำน้ำส้มสามอันแล้วก็มาม่าอีกสองอันโอนมาก่อนเดี๋ยวกูไปแน่ห้า
ทำงานให้มันดีๆจะได้ผ่านหมวด
ไม่พี่ผมผมก็เก็บตามอันนี้ไง
เอ้ยแท็กซี่พูดคำหยาบอย่างนี้ด้วยเนี่ย
ผมผมรับผมรับเนื้อผมรับเนื้อมาชิ้นละพันนะพี่พี่ฟังผมนะ
อืม
ผมรับเนื้อมาชิ้นละพันผมก็ขายตามต้นทุนเลยพันหนึ่ง
อ่ะแล้วจะเอาโหวตไหมแลกกับโหวตเอาไม่เอา
แต่ต้มมาม่านี่ผมก็คิดราคาร้าน
จะเอาไม่เอาสรุปจะไม่เอาโหวตอ่ะ
เอาเอาก็ได้ครับพี่ ไม่เห็นพี่บอกพี่ไม่มีตังค์ผมก็เข้าใจไงถ้าพี่บอกพี่ไม่มีตังค์แต่
เออพี่ไม่มีจริงพี่ไม่มีจริงพี่มีพี่ให้แล้วไปส่งพวกพี่หน่อยได้ป่ะไปส่งพวกพี่หน่อยได้ป่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ไม่ต้องมาขู่ผมชื่อยักษ์ครับพี่ยักษ์คิ้ว
ก็น่ะมึงยักคิ้วให้กูไงกูเลยไม่จ่าย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ขู่เขาเขาเขาแก้เล่นหรือเปล่าเขาแก้เล่นหรือเปล่า
พี่พี่ก็แบบว่าพี่ก็ขู่ผมเกินนะผมก็แบบแอบน้อยใจอ่ะ
น้อยใจเรื่องอะไร
แล้วตอนเนี้ยผมร้อย
ไม่ต้องรอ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 ไม่ต้อง
แล้วแล้วแท็กซี่คันนี้เองเองเบอร์อะไรเนี่ย
สองสามครับเบอร์เดียวกับพี่เลย
เอามึงรู้ได้ไงเนี่ย
ผมเข้ามาผมเข้ามาพี่เอ็กซ์ให้เบอร์ผมใช่ไหมสองสามอ่ะผมเข้ามาในเมืองปุ๊บเปิดโทรศัพท์ปั๊บแม่งบอกพี่ต๊อตติอยู่ไหม ข้อความเก่าๆผมต้องนั่งลบอ่ะ
มันมี
แท็กซี่เก่าอ่ะเนี่ยเบอร์สองสามอ่ะเนี่ย
พี่ก็บอกไปดิพี่ตอนพี่ผ่านมาหนักกว่านี้
เออพี่หนักกว่านี้อีก
ผม
มึงรู้ป่ะ
ในข้อความพี่พี่ก็แบบไม่รับเคสอยู่เยอะอยู่
เยอะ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 
เยอะผมเห็นพี่ก็ไม่รับเคสเยอะอยู่พี่ต๊อด
มีอะไรครับมีอะไรครับตำรวจเดินมามีอะไรเปล่าน่ะ
อะไรต๊อดอะไรของมึง
อุ้ย
ฮะน้องไปส่งพี่ดีกว่าวะพี่ว่าแบบไม่ค่อยดีละ
กลับมาแล้วไงฮะไอ้ต๊อด
ว่างครับ เห็นแท็กซี่คันไหมอ่ะข้างหลัง
เฮ้ยสายฟ้ามก็มาด้วยเหรอ
ไปไหน
สวัสดีครับพี่
โอ้ยทำไมกลับมาแล้วเนี่ย
ตอนมาเที่ยวครับพาพามาเที่ยวครับ
พี่เปาไปไหนพี่เปาไปไหน
เห็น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 พี่เปาบอก
เฮ้ยกูกูว่าไปหาเป็นตำรวจปะไปหาเป็นตำรวจตำรวจด้วยเผื่อแบบจบปงจบปูนอะไรเงี้ย
ต้องเข้ามาทุกวันมันต้องเข้ามาทุกวันตำรวจ
พี่เปาสวัสดีครับพี่
หาหาแดดในเครื่องแบบปะอ่ะโทษครับฮัลโหลครับ
ฮะเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงปะพี่เปา
ครับครับ
ผมก็มาหากินในเครื่องแบบเหมือนกันน่ะ
ไอ้ไอ้พวกไอ้พวก JAK อยู่ป่ะพี่
ฮะ
ไอ้พวกแก๊ง JAK อยู่ป่ะ พี่เปาพาผมไปหา
ไอ้สกอตไอ้สกอตนี่หว่าอะไรนะอะไรนะ
พาพาผมไปรังนกแท้หน่อยดิพี่ผมอยากไปหารังนกแท้อะ
ทำไมที่ไหน
หลัง ไอ้หลังรถที่หน้ามึงได้ไม่ได้หายตอดไอ้สัส
ครับเดี๋ยวผมพาแท็กซี่คันไปพาก่อนพี่
พี่แล้วแก๊ง JK ไปไหนหมดแล้วอะครับพี่พอดีพี่ต๊อดผมก็อยากเจออะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ส่งให้ก็ได้
พอดีพอดี หัวหน้าผมครับหัวหน้าผมก็อยากเจอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตอติครับ
พี่พี่เปาครับเดี๋ยวผมขอทางหน่อยพี่ผมพาเพื่อนไปพารถก่อนครับ
ออกขวาเลี้ยวซ้ายเลยน้อง
ไม่พอพี่
ทำไมทำไมรู้จักเยอะจังทำไมคล่องอย่างครับพี่ชาย
อ๋อใจใจเย็นครับพี่
ฮัลโหลพี่พี่สม
อุ้ย
พี่สมพี่
จะบอกนะไอ้สมพงษ์ หรือว่าคนละสม
อะ
น่าจะไอ้สมพี
พี่อยู่โรง
เออแล้วไอ้สมพีเหรอวะไอ้สมอะไอ้สมพีไปไหนวะ
อ่าสมพีพี่
อ๋อไปไปเมืองนู้นเหรอพี่
เขาไม่อยู่
เออคิดถึงพวกไอ้สมว่ะไอ้เฮียเอ้ย
สมไหนวะ
สมพี
สมพีไดมอนด์เฮด
ใช่
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
แม่งเป็น
คิดถึงคิดถึงลุง
ไอ้ตอนมันเรียกพี่ว่าพี่ไอ้สมอ่ะ
อะไร
คิดถึงลุงปะพี่ต๊อด
ฮะ
ลุงเพื่อนพี่อ่ะ
ไอ้ลุงซุนนะนะ
อ่าลุงซุน
อ๋อ
อยู่วัดวัดไม่ได้มาลุงซุนไม่ได้มา
คิดถึง อ๋อไม่ได้มา
อ่าใช่ใช่ใช่คิดถึงไอ้หนวดวะพี่
เออไอ้หนวดเหรอ
อ่าพี่ดุกดุยที่อยู่ดูไว้อ่ะ
โอ้คิดถึงพี่
ฉายาหนวด
อยากถอนนอกด้วยเนี่ย
งอกใครพี่
งอกไอ้หนวดเนี่ยมันอยู่นั่นมันแอคเลยอะไรมึงเป็นไรเขาดู
เอาไงอ่ะ
ปาปาขึ้นรถผมมีรถอยู่พี่
พาพี่พี่เปาจะพาพี่ออกงาน
ไหน
คิดถึงห้าด็อกว่ะไอ้เหี้ยคิดถึงป่ะพวกห้าด็อกอ่ะเล่นแล้วแม่งหนุกดีเหี้ย
ทำไมขึ้นไม่ได้
เปิดรถดิ
ผมโดนบิดไปร้อยหนึ่งอ่ะ
ไอ้มึงลองเล่นห้าด็อกดูยังวะน้อง
เออโดนบิดโดนบิดตังค์เหี้ยเติมแล้วแม่งไม่เข้า
มันเป็นมันเป็นมันเป็นมันมันมันเป็นเกมหรือเป็นหมารับใช้วะ
น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นไอ้นี่พี่เกมพี่แต่น่าจะเป็นเป็นเกมกินตังค์พี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ๋อฮัลโหลครับบ้านบ้านบ้าน JK ไปทางไหนครับรู้จักป่ะครับ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ไม่รู้ครับไม่เคยอยู่
อ๋อ
พี่จะฟอร์มจะฟอร์ม roleplay ทำเชี่ยอะไรพี่
เอ้ยมึงหันหน้ามาดิ
พี่ขับไปดูป่ะขับไปดูป่ะบ้านบ้านเจอะไปดูไหม
แล้วไอ้บอยไอ้บอยไอ้เบิร์ดไปไหนหมดวะเบิร์ดไหนมันเฮดอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไปเติมไปเติมน้ำมันบ้านจันทร์อังคารน้ำมันจะหมดพอดี
ไอ้ไอ้เบิร์ดได้ข่าวไปอยู่ดูไว้แล้วนี่ไอ้เบิร์ดอะ
ใช่เหรอ
ใส่สูทขาวอยู่อะที่วัดอะ
ไอ้เบิร์ดไหนมันเฮดอะนะ
เออไอ้เบิร์ดอะ
ก็คิดถึงเลยว่ะไอ้เหี้ย
พี่พี่มานี่พี่ไม่คิดจะแวะไปหาลุงบ้างเหรอ
ลุงไหนลุงหนวดอะนะ
อ่าไอ้ไอ้ลุงเพื่อนพี่อะ
อ๋อมันในนี่อยู่
อุ้ยหนึ่งแผล
หนึ่งแผล
ไอ้นั่นลอยไปไหนอะ เป็นไรมากไหมน้อง
เป็นดิพี่เข่าถลอก
ขึ้นมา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 
รับหลังทุกตัว คิดถึงไอ้แจ็คปะไอ้แจ็คจุกอะ
อ๋อไอ้จุกแจกอ๋อ
จุกแจกอะ
เขาเขาไม่อยู่
เอสซีอะจุกแจกเอสซีมันโดนแบนแล้วไม่ใช่เหรอจุกแจกเอสซีอะ
เออโดนไปแล้ว
ไหนวะ
เอาตัวละครลับคนใหม่จุกแจกเอสซี
พี่ขับอะไรเนี่ย
แล้วไอ้ลีอะคิดถึงไอ้ลีปะ
ลีไหนพี่
โหอะโหลีอะ
โหลีไหน
โหลานนะนะ
เอออ่ะโหลาไหนโหลีไดมอนเฮด
อ๋อ
ไปเรื่อยแล้วเนี่ยเอาพี่จะไปแลนด์เหรอพี่
มึงจะไปแลนด์ตาลเหรอ
ติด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 จะดีทำไงเราแบบพี่ครับไม่รู้
เข้าแลนด์นิดหน่อยเหรอแวะแลนด์แวะยินประชุมหรือเปล่า
เอามึงจะไปไหนเนี่ย
ไปบ้าน เจ เค ครับ
ก็บ้านเจแล้วพี่
อยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรออยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ซ้ายไปดิ
ผมไม่รู้ไม่เคยมา
เราไม่เคยมาก่อนไปแล้วก็นอนกันอยู่หน้าบ้านเขาอะพี่จำไม่ได้เหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
เข้าทางนี้เข้าทางนี้แหละ
ก็นี่ไงที่เราประชุมตอนนั้นไงพี่ต๊อดจำไม่ได้เหรอ
เมืองนี้แก๊งนี้ใหญ่สุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็ดูบ้านนี่ใหญ่ปะล่ะ
ไม่ใหญ่อะถ้าเท่ารังหนูเลยเนี่ย
เฮ้ย
ใหญ่มันต้องเหมือนคฤหาสน์
บ้านนี้กินคนนะพี่
เฮ้ยที่นี่คุ้นๆว่ะไอ้เหี้ย
เคย
กูอยากถอนงอกคนในบ้านหลังนี้มีใครอยู่ป่ะฮัลโหลครับมีใครอยู่ป่ะบ้านหลังนี้อยากถอนงอกเปิดได้ป่ะ
มันไม่ได้พี่
ระเบิดเลยดิระเบิด
น้ำลายไปแล้วรอบหนึ่งในบ้านไปเถอะ
มึงมึงคุยเลย
ไม่มีใครอยู่ดิคิดถึงบ้าน
ล็อกพี่ทางนี้เขาได้ยังไม่ได้ล็อกเขาไม่ได้ล็อก
แล้วกูลงไม่ได้อยู่คนเดียว
มันมันกดท่าเยี่ยวใส่ได้ปะ
ได้พี่
เยี่ยวรถบ้านแม่งหน่อยดิ
เมื่อบ้านงานเลยเหรอ
กดเยี่ยวยังไงวะ
P E E พี่
ไม่เห็นได้ P E อะไร
ทับ E แล้วก็ P
E แล้วก็ P อ่ะ P E E แล้วก็ P E
เยี่ยวแม่งรถหมดเลยอ่ะมาเช็ดด้วย
อ๋อโดนขากูพี่เอ้ย
โทษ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 
อ่ะลุงสวัสดีครับ
ลุงไหนวะไอ้หนวดเหรอ
เอาชิบะพี่พี่พี่
เนี่ยกูเยี่ยวแม่งอ้อมตู้อ่ะนี่
พี่บ่าวขอมือถือหน่อยพี่
เยี่ยวจันเนี่ยใครจะมาเช็ดก็มา
แล้วแม่งเยี่ยวเพลินเลยไอ้เหี้ย
ตอดพี่ตอดไอ้เหี้ย
ว่าว่า
มาไอ้สัตว์ลุงแม็กอยู่หน้าบ้าน
ไหนใช่เหรอ
อยู่เออ
ที่หายแล้ว
เขาล็อกไม่ให้เราออกเนี่ยเขาล็อกประตูไม่ให้เราออกเนี่ย
ตรงนี้ออกได้หรือเปล่าเอ้ย
เรียกรวมคนหน่อยพอดีมีคนทำที่อะไรในบ้านไม่รู้อะ
ลุงแม็กสวัสดีครับ
ถ้ามึงหนีกูจะล่ามึง
ไอ้ตอสเดี๋ยวตอสเดี๋ยว
ถ้ามึงหนีกูจะล่ามึง
พี่ตอด
ไอ้ตอส
พี่อยู่คุยก่อน
อ้าวลุงเหรอสวัสดีครับ
มึงทำอะไรอ่ะ
ผมไปเดินดูบ้านครับว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างครับ
อ่าฮะเอ้ยเรียกคนในแก๊งมาให้หมดดิ
ลุงสวัสดีครับ
แม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
สวยแล้วไอ้สวยแล้วมึงไม่บอกอ่ะ
ผมเรียกพี่แล้วผมเรียกพี่พี่ก็วิ่งเยี่ยวไม่เลิกเลยไอ้เฮีย
หายละตีน
ตอส
ตีนตีนนั้น
บัตรประกันกูมีเปล่ามี
พี่เปามานี่ดิ
ไม่แล้ว
ลุงก็พูดเกินไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แกล้งบอกไม่รู้แกล้งบอกไม่รู้
คนในแก๊งอย่างแผ่วอะ
แล้วพี่ไปทำอะไรกับพี่ตอนเมื่อกี้ลุง
เจออะไร
ทำอะไรตอส
อะอะไรครับ ผมผมเดินขึ้นไปครับ ไปดูที่เก่าๆครับของผมนนที่เคยโดนขังนะครับ
เมื่อกี้มึงทำอะไรในบ้านกูอะ
ไหนมันไม่มีอะไรนะครับ มันทำอะไรไม่ได้ครับ
เมื่อกี้กูได้ยินอยู่ได้ยินเสียงอยู่สารภาพมามึงทำอะไร
โอเค ผมขึ้นไปข้างบนเฉยๆครับลุง
เอาดีๆมึงทำอะไร
ผมเหรอครับ น้องๆหรือเปล่าครับเนี่ย ลุงเห็น
มีมึงคนเดียวอะเมื่อกี้เนี่ยที่กูเห็นอะ
ขึ้นขึ้นไปจะขึ้นไปดูครับ จะขึ้นไปดูครับ
เอาดีๆไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นกูเห็น
อ่า ผมหาห้องน้ำไม่เจอครับก็เลยปวดเยี่ยวอันไม่อยู่ครับ
กูแกล้งเล่นกูแกล้งเล่น
<laughs>
เป็นไงเป็นไงมาไง
ใจหายเลยกู
ก็
ไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
ผมจะพาน้องมาสมัครอู่เนี่ยครับห้าคนนะครับ
แล้วพักอู่เฮียอะไรสัตว์
อู่อะไรพี่เต้าหู้แปดริ้วเหรอ
แท็กซี่เหรออู่แท็กซี่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยกูฝากมึงไปกวนตีนคนเลยเดเดี๋ยวกูให้ตังค์
ได้ครับได้ได้ครับ
เอากดผิดครับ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 กดผิด
ไปก
วนตีนใครวะ
เอล เค กูหน่อยเลย
แอล เค เหรอครับ
เออ
เขาตีอยู่ไม่ใช่เหรอครับลุง
ใช่ครับเขามี story อยู่นะครับ
มึงไปกวนตีนได้ตอสเดี๋ยวกูให้ห้าแสนไป
ไม่โดนใบใช่ไหมครับไปมั่วงาน
ไม่โดนไม่เกี่ยว
กลัวโดน
มึงไปกวนตีนได้เฉยอะบ้าน แอล เค ไปเดี๋ยวไป
ได้ครับลุงได้ครับ
ไปดีไปดีไปดีไป
เดี๋ยวให้ห้าแสน
โอเคครับ
นี่คือแบบไม่ได้ไปมีเรื่องใช่ไหม
โอ้ ขอโทรศัพท์คืนด้วยดิ
ไม่ได้มีเรื่องแค่กวนตีนได้พี่อะ
เฮียกับโดน
ถึงว่าโดนแล้วพี่
เล่นยังไงให้โดนใบเฮียมึง
ผมผมแค่
ไอสัตว์
อันนี้ไงครับจูนมหนูไหมครับลุง
หนึ่งเจ็ดสามแปดครับ
ไม่สำนึกนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วว่าอย่าเล่นแจ้งใบผมมีใบติด
แล้วลุง แล้วลุงไม่นอนเหรอครับ
เอาลุงลุงนอนอยู่ในบ้านอยู่เหรอ
มาเล่นแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยคนทาสีบ้านกูโคตรเหม็นเลยไปละ
อ๋อ
โชคดีโชคดี
โอเคครับโอเคครับลุงขอบคุณครับ
ลุง
ขอบคุณครับ
ครับ
ยินดียินดียินดี
ครับครับลุงครับ
คือขอลุงเปิดอู่ไง อู่แท็กซี่อ่ะ
กูเปิดหมด
ไอ้พี่
ปกติ